สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้ว และวันนี้กาชาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นั่นก็คือกาชา สามร้อยห้าสิบ ล้าน M นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาเปิดคนเดียวนะฮะผมมากับพี่คนหนึ่งที่ทำช่อง Dokkanbattle เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาก็ชื่อช่องเขาเนี่ยชื่อว่า ZCRET นะครับผมไหนพี่พี่ริวแนะนำตัวหน่อยสิพี่ริว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องอ่า DarkplayZ
เออนี่แหละ
นะเออ
นะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะครับไปติดตามมันได้ทำเกี่ยวกับเซิร์ฟอะไรนะ Japan ใช่ไหมพี่เป็นหลักอะ่ะ
ใช่ ใช่เป็นเซิร์ฟ Japan เลย
เออนั่นแหละผมก็เห็นเขาทำมานานแล้วก็เลย collab เลยทักไป collab มาเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งวันนี้คลิปของผมจะมาเปิดกาชาโกคูก่อนเลยเดี๋ยวของพี่ริวเนี่ยไปดูได้ในช่องเป็นเป็นกาชาฟรีเซอร์นะครับซึ่ง
โอเค
กาชาแม่งไม่ลดราคาเลยเลยเซิร์ฟ จี บี มันเหมือน Japan เลย
เจ Japan นี่คือปกติเลย ถ้าเกิดมีลดราคานี่คือ
เจ Japan นี่บอก first time ครั้งแรกเหรอ Global เพิ่งโดนครั้งแรก งงเลยปกติมันลดราคามีตั๋วหมดเลยนี่ไม่มีอะไรเลยฮะสงสัยงกหน่อยพี่
เออ
พี่อยากได้ตัวละครอะไรในตู้นี้ตู้โกคู
ในตู้โกคูใช่ไหม ตัวที่พี่อยากได้ก็คงจะเป็นโกคูนั่นแหละ
ใช่
ตัวแรกเลย
เออแน่ๆโกคูแน่ๆแน่นอนอยู่แล้ว
ส่วนบูฮังนี่ถ้าเกิดได้มานี่ก็โอเค เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ปลดเส้นทางเลยเว้ย แต่ไอ้แต่ไอโกฮังนี่คือแบบ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอบูฮังพี่
ใช่ พี่ก็เปิดไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ผมได้ไปตอนผมได้ไปหกปีมาสองเส้นทางแต่เบโต้ไม่ได้สักทีเลยเบโต้แดงเปิดไม่เคยได้เลย
อืม บีโต้พี่พี่ได้มาสองเส้นทางว่ะ
โอ้โหเราสลับกันวะแลกเปลี่ยนโก
เออ ไม่แน่นะ ถ้า
อ่าพูดก่อนเลยพี่
อ่ะ ไม่ไม่แน่ถ้าเกิดแบบสมมุติบอลได้โกคูอย่างนี้พี่อาจจะไม่ได้ฟรีเซอร์แทนก็ได้ไง เออ
อ๋อสลับเหรอเราต้องได้ทั้งคู่ดิ
ก็อ่ะบางทีอาจจะไม่ได้ทั้งคู่ <laughs> บางทีอาจจะไม่ได้ทั้งคู่เลยนะ
<laughs> ไม่เอาอันนั้นไม่เอาไม่ดีไม่ดี
โอเค เราต้องได้ใช่ไหม
ใช่โกฮังนี่ก็ผมก็รู้มาแล้วเนี่ยไม่อยากได้เหมือนกันบีโต้สามปีบ้างไงพี่ลุงไปยัง
เออ เพิ่งเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ผมหกเก้าอ่ะแล้วนี่สำคัญเลยโกคู จี ที กลับมาครั้งแรกผมว่าหลายคนน่าจะอยากได้มากๆอ่ะ
เออพี่ ใช่เป็นตัวที่เก่งมาก ๆ เลยเว้ย
เออตีโคตรแรงบาดัก
ทั้ง ทั้งลีดเออ ทั้งบาดักเหรอ บาดักเพิ่งได้ไปตอนไอ้ตู้คืนคืนเกลือมา
บาดักผมยังค้างอยู่เลยห้าห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไปไหนเลย
เพิ่งได้หกเก้าไอตอนกาชานั่นแหละ
แล้ว
และไอตัวนี่แหละ โกคูนาเมกเนี่ย
นาเมกไงผมหวัง
เปิดตั้งแต่ตู้มันมาเลยนะเว้ย
ผมหวังให้มันได้ อี ซี เอ ขอร้องเถอะนะเกรม
เออหวังจริง แต่ถ้าเกิดสมมุติมันมามา
เจ็บ
อี ซี เอ จริงแล้วกูไม่ได้นี่คือแบบเหงาเลยนะ
เฮ้ยต้องได้สิ ไม่ไม่โกคูนะไม่ก็โกคูเปลี่ยนร่างด้านหลังอะพี่เห็นไหมเห็นหน้าเขาไหมนั่นน่ะยืนอยู่น่ะด้านหลังอะ
อ๋อ
เอาไหม
โกคูเปลี่ยนร่างร่างบูนะ
ใช่ตัวสีฟ้า
พี่ลอยไปแล้วอะดิ
<laughs> พี่จะเอาไหม
พี่ลอยไปแล้ว
<laughs>
ได้มาก็เอามาทำไมวะ
ผมก็ร้อยเหมือนกันว่ะเราตัวละครดาวลุ้งเหมือนกันเหมือนกันนะเนี่ยเออ
เออ แทเออแทบจะคล้ายกันแค่สลับบางอย่างเท่านั้นแหละ
แต่ถ้าข่าวว่ามันได้
เออ
อี ซี เอ ก็เดี๋ยวเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ
ใช่เก่งอืมยังไงก็เก่งแน่
ก็เดี๋ยวมาเปิดเลยไม่ต้องรีลาละเปิด
ๆนี่มีพูดถึงพิกโกโลเหรอ
พิกโลอ่ะเออเออช่างมันเปิดไปเลยพี่ช่างมันมันหัวโล้นไม่ต้องสนใจมัน
โอโอเคใครเปิดก่อน
เออเราจะเปิดผัดกันทีละคนก่อนพี่ก่อนเลยผมให้พี่ก่อนพี่เป็นพี่ผมเปิดเลย
อ่ะ โอเค อ๋อ <laughs> คนอายุเยอะใช่ไหม
ใช่ไม่รู้เกี่ยวเปล่า
ปกติมีสูตรขัดดวงอะไรไหมปกติเดี๋ยวนี้ได้ใช้สูตรขัดขัดดวงไหม
เวลาผมเปิดผมไม่ค่อยขัดนะ
เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยขัดละ
ผมไม่ได้ขัดผมเปิดเลย
เมื่อก่อนพี่ขัดบ่อยมากเลยแต่แม่งไม่ได้ช่วยเลยบางทีก็ช่วยไม่ช่วย
ผม ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เท่าไหร่
เฮ้ย <laughs> โอเคพี่เชื่อพี่เชื่อว่าต้องได้
เปิดไปยังเนี่ย
ไม่ได้เชื่อไสยศาสตร์แต่พี่เชื่อว่าต้องได้เปิดแล้ว
ใครบินมาบ้าง
เดี๋ยวดู คูริเลนกับเบจิต้า
เฮ้ยฟิวชั่นเธอ
แต่เบจิต้ามันแต่เบจิต้าอยู่ด้านซ้ายไงไอ้เหี้ยไม่ฟิว
<laughs> เปิดมาก็เอาเรื่องแล้วล่ะมันตีแรก
เขาเรียกว่าการเปิดประเดิมไหม
การเปิดประเดิมที่แย่ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปพี่
ใช่มันอาจจะไม่ได้ตอนจบไง
ครั้งหลังอะ
ใช่ไหม
ได้แน่นอนเชื่อผม
อืมพี่พี่ก็เชื่ออย่างนั้นอ่ะพี่เชื่อเลยพี่จริงใจมากๆว่าพี่เชื่อ
คือเราจะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมเปิดต่อผมก็เหมือนพี่แหละเดี๋ยวผมไม่ได้หลังๆเหมือนพี่เลย
โอเค เอาน่ะเอ้ยได้ดาบูล่า <laughs> ดาบูล่าสีเหลืองซับไอมาจินบูซาก้าตัวร้าย
กำลัง เดบูล่า โอเค
เพิ่งเคยได้ตัวแรกด้วยอีกแล้วโอเค
มาตาผมละ
ต่อเลย
ดวงไม่ต้องใช้ดวงตัวเองเนี่ยมา
เฮ้ย
ข้างตู้ก็ได้
เอาดูว่าดูว่าบินมีอะไรดูดี
อ๋ออ๋อบินเดี่ยวมาเลยพี่มันบินเดี่ยวโกคูนบินเดี่ยวมาเลย
เฮ้ยยังยังเหลือพลังขึ้นเต่ายาว
เหรอ
ใช่
เฮ้ยไซยากอดพี่แอนิเมชันชูนิ้วไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ฟังมันพูดอะไรผมปิดเสียงไว้
<laughs> ใช่ เอาปิดเสียงไว้เหรอ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการลุ้นในแบบหนึ่ง
เป็นการรู้อีกแบบหนึ่งใช่ครับเทคนิค
สยากอต เอส เอส อาร์ สามตัวแม่งจะมีฟีเจอร์ไหมวะในนั้นเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์มีฟีเจอร์อยู่นะ
<laughs> มีสิทธิ์ยัง
เฮ้ย
ฮะ
ได้โกคูผมได้โกคู
อะไร
จี ที ผมดีใจมากๆเฮ้ยเรบูหังมาต่อเลยโอ้โหโอ้กลางแขน
อะไรวะ
โอ้บูหังมาต่อ
ไอ้เดี๋ยว
let's go let's go มาติเฮ้ยโกไอ้โกพี่พี่พี่ โกคูจีทีโกคูจีทีมาซ้ำสองมันมาซ้ำสอง
อะไร ไอ้เหี้ย
มันมาซ้ำสองพี่
เฮ้ยมึงเปิดไปครั้งเดียวนะบอล น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคจบเลยพี่ปิดคลิป โอ้โหลูกคังเฟสสามตัว บ้าบอแล้วมันมาซ้ำอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมงงนะเนี่ยผมไม่เคยเจออย่างนี้เลยแล้วเป็นโกคูตัวใหม่ที่ผมไม่เคยได้ผมผมไม่เคยเจออย่างเงี้ย ผมไม่หวังว่าผมจะได้ด้วยซ้ำมันได้มาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า จริงๆไหมเมื่อก่อนพี่เคยเล่นเกมนี้กับเพื่อนพี่ไป
แล้วไงพี่
แล้วเวลาเปิดกาชากับเพื่อนพี่อ่ะ
โอ้ยดีใจยังเลย
เพื่อนพี่แม่งจะได้แล้วพี่แม่งจะไม่ได้ เพื่อนพี่แม่งเหมือนจะดูดดูดดวงพี่ไปอ่ะเออ
อย่างนั้นเหรอ
อันนี้ก็ไม่แน่นะ
ไม่ผม
แต่อย่างน้อยช่องแต่อย่างน้อยช่องก็มีคอนเทนต์ไงถูกไหม
นะผมแบ่ง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบ่งดวงเดี๋ยวผมแบ่งดวงให้พี่เมื่อกี้ รับไป
เออต้องชูมือแล้วแหละ
พี่พี่เปิดต่อเลยเชื่อผม
รู้สึกหมดกำลังใจทันทีเลยแบบ
เฮ้ยให้ผมให้ผมเปิดอีกรอบไหม
<laughs> ต่อคำเป็นสามตัว
จะได้ผมเป็นคนรับดวงแทนรับดวงแย่แทนนะไหมหรือไง
เออ เอออาจอาจจะได้นะ
เออ
ไม่แน่ไม่แน่
แล้วบอกไม่เชื่อในไสยศาสตร์ไม่ใช่แล้วที่ทำมันคืออะไรวะ
เออไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยมาจัดเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าจุดทูบได้จุดไปแล้ว
โอ้ คืองงอ่ะ มาครั้งแรกก็โอเคเยี่ยมน้ำตาจะไหลมาซ้ำสองอีกเฮ้ยพี่ซาตานขี่บูมา
เออพี่ก็เริ่มน้ำตาไหลแล้วเหมือนกันพี่ซาบซึ้งในตัวบอลมากๆเลย พี่
สองนกคังมันมานกคาเฟ่แล้วซาตานขี่บู โอ้
เอาครับเอาสักกี่ตัวดีรอบนี้ดอกคังเฟส
โอ้ย ใจเต้นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วให้แน่ๆหนึ่งตัวตอนเนี้ย มาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยไข่ปะเนี่ยโอ้โหซามัดง้างคาราเต้มาเลยตัวสีแดงตัวไหนไม่รู้เนี่ย
ถ้าเกิดมึงได้โกคู Lr มานี่แบบ เอาจริงปิดรีบปิดคลิปไปเลยนะ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> รีบปิดคลิปไปเลยนะ
ผมไม่ได้หรอก มัน
แล้วถ้าเกิดแบบอันนี้ในช่องบอลไปมีคอนเทนต์นะเว้ยถ้าเกิดไปช่องพี่แล้วแบบเกลือทั้งสองคนนี่คือแบบช่องพี่เหงาเลยนะเว้ย
ไม่เหงาผมให้คนดูบูฮังดาวลุงแล้วเนี่ยมันมาอีกแล้วบูฮัง
โอเคปิดคลิปไปเถอะจริงๆนะ
มันมา มันมา
ปิดคลิปไปเถอะ
มันตีต่อมันตีเลยอะไรของแม่งมันมาจนดาวลุงแล้วเนี่ยโอ้
ปิดคลิปไปเลยเชื่อพี่จริงๆเนี่ยคอนเทนต์ได้แล้วเนี่ย
เหรอ ไม่
เนี่ยแล้วพอเนี่ยพอจอพี่เนี่ยแม่งจะเป็นแบบอะไรที่ว่างเปล่ามากแล้วเว้ย
ไม่ไม่ว่างพี่ โกคูโกคูมาแน่ๆ
ไม่ใช่แค่จอตากูก็ว่างเปล่าแล้วเนี่ย
พี่เปิดเลยโกคูมาแน่นอน
โอเค มาเดี๋ยวพี่มันตีที่สองไปเลยนะ
เอาเลยพี่
<coughs>
แน่ๆเชื่อผม
บีต้ากับบิวอะ
เฮ้ย
โคเลเดโอเวริดะ
เอาหน่อยพี่ผมเชียร์
หน้าตู้
ผมเชียร์พี่เอาหน่อย ต้องได้ต้องได้ดีเหมือนผมบ้างดิ
นี่ถ้าเกิดแบบ นี่ถ้าเกิดวิสมานี่คือกูเฮลั่นเลยนะเอาไม่ได้ <laughs> ไม่น่ารีบพูดเลยว่ะ
เฮ้ยมีสิทธิ์ได้อยู่
โอเค หน้าตู้นี่ถ้าเกิดได้โกคูแปลงร่างนะ จะด่าเกมยังไงดี
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดถึงมันดิ
โอเคอย่าพูดถึงมันเราต้องพูดถึงโกคู Lr โกคู Lr ใช่ไหม
เอาหน่อย
โกคู Lr ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีวี่แววเลยปล่อยให้ลุ้นหนักมาก
เล่นตัวมากเลย
เออ เฟกเอาเป็น เป็น บูฮางครับผม
ปวดทางไปแล้วได้บูฮังกันสามทีติดเลยนะเนี่ย
เอเออ คลิปนี้บูฮางออกมาสามแล้วด้วย
เออ ไม่คิดบูฮังวะวะกาชาบูฮังวะเนี่ย
เอา เดี๋ยวนะเบจิต้าแปลงร่างไอเบจิต้าลิงยักษ์
เบต้าลิงยักษ์
อย่าไปสนใจมันเลย
อ๋อตัวสีฟ้าใช่ไหม
อืม เฮ้ยได้ตัวมาปลดทางก็ยังดีปะ
เฮ้ยแต่พี่ไม่ได้ตัวละครตัวใหม่ปะ
แต่นึกว่าแบบจะได้วิสเออนึกว่าจะได้วิสอะไรแบบนี้นะ
เฮ้ยพี่เปิดพร้อมกันไปหน่อยเป็นไงไหมพร้อมกัน
หืม เอาปะล่ะ
เออเอาหน่อย
มา
หนึ่ง
ใครจะนับ
นับไปเนี่ยหนึ่ง
อ่ะ
สองสามโก
อ่ะเปิดละ
จะได้วัดไปเลยว่าใครดูดดวงใครใครดวงดีใครดวงไม่แย่
ใช่ ยำฉาโกหังพ่อลูก
คุริลินโกฮัง
<laughs>
หรือว่าอันนี้มันแย่ทั้งคู่
เออ เออมันแย่มันแย่ทั้งคู่เลยรอบเนี้ย เอาพลังขึ้นเต่ายาวไหมเอ้าไม่มีละแม่งซูเปอร์ไซย่าสาม
เออไสยศาสตร์มันผมเลยว่ะ
อ่ะ <laughs> ยำชามาทั้งคู่ด้วยนะ ไม่ใช่ยำชาทั้งคู่โกหัง
มันโอเคน่าจะ โอ้โหพี่เมื่อกี้พี่ได้เบต้าใช่ไหมเบต้าลิงยักษ์
เออ
ผมได้ลาดิสลิงผมได้ลาดิสลิงลิงยักษ์ว่ะ
เฮ้ยพี่น้องเหรอ
เออพี่น้องไง มันเป็นพี่น้องเขาวะมันไม่ใช่พี่น้อง
หัวเถอคู่
<laughs> เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยจะหาว่ากูเบลลี่หรือว่าวะเถอะ
โอ้
เอา
อะไร
เฮ้ยไม่โกคูก็อต ไอตัวสีแดงอะ
อืม ก็เกลือใช้ได้อยู่นะมันตีเนี้ย
อืม อันนี้คลิปกี่นาทีแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้วก็ได้อยู่ยาวอยู่
เนี่ยอีกมันตีฟรีสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออคอนเทนต์เยอะอ่ะคราวนี้ใครจะเปิดก่อน เพราะเมื่อกี้น่าจะไม่ work เปิดพร้อมกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เปิดก่อน พี่เกลือผมเปิดตามสองทีผมได้หมดเลยอ่ะ แล้วเปิดพร้อมกันแล้วเราก็เกลือ
จะ
ใครจะเปิด
จะพูดทำไม
<laughs>
จะพูดทำไมเปิดสองทีได้เลยเนี่ย
ใครจะเปิดต่ออ่ะ ถ้าผมเปิดต่ออาจจะได้ดีก็ได้นะ
อืม
ให้พี่เปิดไหม
เออนั้นพี่เปิดก่อนแล้วกันนะยังไงอันนี้ก็ ให้ช่องบอลเป็นบอลปิดท้ายเลยแล้วกัน
พี่ต้องได้เหอะ
มา
จริงๆผมให้พี่เลยเนี่ยโกคูเนี่ย ถ้าเกิดโกคูมันออกมาให้ผมผมจะให้พี่เลยเว้ย
เอ่อเป็น เทนชินฮังกับเจ้าสึ
อืม
มันมันมีอยู่สองอย่างไม่ฟีเจอร์ก็
ใช่ใช่
เอส อาร์ สามตัว
ก็หวังให้เป็นฟีเจอร์แล้วกัน สยากอตจะมาไหมเนี่ยไม่เอานะ
ถ้าสยากรมานี่คือจบเลยโอเคยังไม่ใช่ก๊อตแต่ก็ต้องลุ้นอีกที
อ่า <laughs>
ไอ้กระจกแตก
เอ้ย เอาหน่อย
สองทีสองที
มาหน่อยโกคูมาหาพี่เขาหน่อยซิ
เออ เนี่ยน้องเรียกแล้วเนี่ย
ไปไปเลย
เฟกเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยหน้าเดิมเลยเฟกเอาเนี่ยใช่ไหม โกคูนาไปจริงๆด้วยไอ้สัตว์แต่มันตัวเอสสีแดง
นั่นไง เป็นตัวสีแดงเหรอ
เออ
อย่างดีที่ไม่ใช่ตัวสีฟ้านะ
เฮ้ยถือว่ายังดีเพราะยังไม่เคยมี
อ่าฮะ
อันกูจะดวงกูจะกูจะดีใจดีเว้ย โกคู จี ทียังไม่โผล่มาเลยนะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรกากเลยพี่ผมจะบอก
ไอ้เหี้ยโกคูก๊อตแดงอีกแล้ว
back to back ว่ะ back to back ตัวละครโดคังเฟสไม่เอา back to back ตัวละครกาชาธรรมดา
อืมชอบชอบและเกินตัวเก่าๆเนี่ย
โอ้ผม
ตัวใหม่ไม่ค่อยจะ
ผมเสียใจแทนกับพี่เลยว่ะ
อ่ะ
ตาผมแล้วเว้ย
ไม่เป็นไร
ตาผมละ
เรายังมีนอกรอบ
เออพี่ยังเปิดต้องรอบอยู่ฟาร์มเพชรเปิดเอาผมไม่ได้ฟาร์มมาเนี่ยเก็บมาอย่างเดียว เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม่ฟิล
เฮ้ยอะไร
เบต้าบินมานึกว่าจะฟิลมันเงียบกริบเลยไหม ดึงลงมาผมดำอยู่ดีเลย
เราก็ตก
ไซส์สามอีกแล้วอ่ะ ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะพี่ รอบเนี้ย
ไม่แน่อาจจะโผล่โผล่มาแบบเซอร์ไพรส์
เฮ้ยพิกโกโลพี่พิกโกโลมาไอ้เมงให้ผมมองข้ามมันไป
อ้าว <laughs> เรากลัว ไอ้เดี๋ยวนะ นี่สรุปทั้งหมดนี่รวมๆนี่คือได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้เยอะมาก
สี่สี่มติ
บูฮังสองโกคู
กูหังสอง
โกคูสอง พริกอีกหนึ่ง ห้าตัว
ห้าตัว นั่นนี่คือ
โอ้โห สุดยอดจริง
พี่ พี่เปิดเท่าเท่าบอลเลยนะ พี่ได้กี่ตัววะสองตัว <laughs> ยังเหมือนแบบเฉลี่ยสองสองลูปได้หนึ่งตัวไอ้ไม่ใช่สองลูปสองมติได้หนึ่งตัว
อืมสุดยอดจริงเลย
อืมสุดยอดจริงแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตัวซ้ำนะ
อืม
อันนี้คือปลอบใจตัวเองสุดๆแล้วพี่เนี่ย
พยายามปลอบใจพี่พวกเรามันต้องสู้ไว้
อืม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวคลิปพี่ต้องได้เชื่อผม ไปครับเดี๋ยวไปต่อในคลิปพี่ริว ZCRET กันเลยงั้นก็โอเค
เอา
นะ
เอาปิดคลิปอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้เลยไง ให้พูดอะไรอ่ะ
ปิดอย่างปิดอย่างนี้เลยใช่ไหมโอเคไป
ให้พูดอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อก็พี่เซพี่ริวเกลือแล้วผมผมได้แต่ของดีอะครับ อย่างนี้เหรอ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวรอคลิปช่องพี่อ่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวก็รู้กัน
โอเค เดี๋ยวก็รู้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมกบกบดวงพี่อีกอะแล้วผมได้ฟรีเซอร์เข้ามาทำไง โอเคคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอช่องพี่ริวได้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย